แน่นอน ต่อไปนี้คือสคริปต์ YouTube เกี่ยวกับ Kia Carnival ปี 2025 ที่แปลเป็นภาษาไทย Kia Carnival ปี 2025 มาแล้วแอลมันไม่ใช่แค่มินิแวนธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นยานพาหนะที่สะท้อนตัวตนได้อย่างชัดเจน ด้วยการออกแบบภายนอกที่ให้ความรู้สึกเหมือน SUV แต่ยังคงความอเนกประสงค์ของมินิแวนทำให้ Carnival รุ่นใหม่นี้กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและสไตล์ในคันเดียว เริ่มจากภายนอกก่อน Carnival ปีนี้มาพร้อมดีไซน์ที่ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดันกว่าเดิม พร้อมไฟหน้า LED ที่คมชัดและกันชนหน้าที่ดูสปอร์ตมากขึ้น ด้านหลังมีแถบไฟที่เชื่อมไฟท้ายทั้งสองข้างให้ดูหรูหรายิ่งขึ้น Carnival ใหม่ยังมาพร้อมสีตัวถังใหม่และล้อดีไซน์ใหม่ที่ช่วยให้มันโดดเด่นจากคู่แข่ง เมื่อเข้ามาด้านในคุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงที่น่าประทับใจยิ่งกว่า ภายในห้องโดยสารของ Carnival ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ล้ำสมัย มีหน้าจอคู่ขนาด 12.3 นิ้วสำหรับมาตรวัดและหน้าจอ Infotainment ที่เชื่อมต่อกันเป็นจอเดียวแบบพาโนรามา ซอฟต์แวร์ Infotainment ใหม่ของเกียทำงานได้รวดเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบสัมผัสและสั่งงานด้วยเสียงก็ใช้งานง่ายขึ้นมาก เรื่องความสบายของผู้โดยสารเกียยังใส่ใจเหมือนเดิมโดยเฉพาะเบาะ VIP แถว 2 ในรุ่นท็อปที่สามารถเอนหลัง ยืดที่วางขาและมีระบบทำความร้อนและระบายอากาศ แม้แต่รุ่นพื้นฐานก็ยังรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 8 คน และยังมีพื้นที่เก็บของมากมายเบาะสามารถพับสไลด์หรือถอดได้อย่างง่ายดายเพื่อรองรับทุกสถานการณ์ ด้านความปลอดภัย Carnival ปี 2025 เพิ่มระบบช่วยขับขี่เป็นมาตรฐานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า กล้องมองจุดบอดระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคันช่วยให้การขับรถที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ทำได้ง่าย และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์ยังใช้เครื่อง V6 ขนาด 3.5 ลิตรให้กำลัง 290 แรงม้าและแรงบิด 262 ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดขับเคลื่อนล้อหน้า แม้จะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทางวิบาก แต่กำลังขับเพียงพอและขับขี่ได้อย่างนุ่มนวล มีข่าวลือว่าอาจมีเวอร์ชันไฮบริดตามมาในอนาคตแต่ยังไม่มีการยืนยัน การขับขี่ของ Carnival ถือว่าเงียบและนุ่มนวลมากซับแรงสะเทือนได้ดี และมีการเก็บเสียงที่ยอดเยี่ยมแม้ขับที่ความเร็วสูง พวงมาลัยเบาใช้งานง่ายในเมืองแต่ยังแม่นยำเมื่อขับทางไกล ราคาเริ่มต้นของรุ่นปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 1.2 ล้านบาท และสูงสุดที่ประมาณ 1.7 ล้านบาทในรุ่น SX Prestige ที่จัดเต็มอุปกรณ์และฟีเจอร์ระดับพรีเมียม ถ้าคุณกำลังมองหารถที่รวมเอาความอเนกประสงค์ของมินิแวน ความเท่ของ SUV และความหรูหราของรถครอบครัว Kia Carnival ปี 2025 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม แสดงความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับ Carnival รุ่นใหม่ด้านล่างอย่าลืมกดไลค์วิดีโอ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ